สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่ชบาอีกแล้วจ้าในช่องแม่ชบาพาแซ่บ มื้อนี้แม่พาแม่ชบาพามากิน อั่น ป่น ป่นปลาทู แล้วก็มีผักสะเดา ข้าวเหนียวกล่องใหญ่ใหญ่ ป่นปลาทู ผักสะเดา แล้วก็ อั่น ผักกาดหิน บักเขือ หอมแดง สลัด มาจ้าพี่น้องจ๋ามากินกับแม่ชบาข่าแต้น ส้มผัก ชบาน้อย อืม ไปหายาย ขี้แตกพอดี ยายก็เลยไป อื้อ สะเดาหยังคือแซ่บแท้ นางเอก นางเอกของมื้อนี้ ซื้อเอา อืม ห้าบาท มันยังไงอะ ผักเก็บเอา ดอกสะเดาซื้อ นี่นะมีต้นหนึ่งจ้า มันบ่ทันใหญ่ ดอกมันบ่หลายแหม ชบาน้อย หอมแดง ปลาก็กัดเอา อืม <chuckles> อืม บ่เป็นตากินปานใดหอมแดงมันแกะยาก มันบ่แกะไว้ก่อน อือ กินนางเอกนี่ล่ะ ขมอำลำคันผู้ใดบ่กินขม กินบ่ได้สะเดามันขมสะเดาหวานก็มีเดะแต่ว่ามันบ่แซ่บมันบ่ขมขมอำลำแซ่บกินกับลาบก็แซ่บกินกับป่นก็แซ่บกินกับหยังก็แซ่บไม่ต้องหามาก
อยากไปมาไป
เอามา
ไปนู้นไปนู้น
ตะวันอะไรนะ
เขาอีก
<laughs> น้องพี่
เล่นเล่น
หืม
ไว้
ตานุ่นมาบ้าน
วัน
จ้าตานุ่นบ๊ายบายแล้ว
อะไร
กินน้ำเนี่ย
<laughs>
คน
เอาสวัสดีค่ะก้อม
เด็ก
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้ะในช่องแม่ชบาจ้ามื้อนี้อ่ะชบาน้อยกินหยังลูกกินหยังนี่
กระโปด
จ้ากินข้าวโพดอิหยังนี่
กระเป๋า
ฮะ
กระเป๋า
อิหยัง
กระเป๋า
อื้อหือผัก
กระเป๋าไป
เอ้าจมูก
ไม่ไม่ป่า
หืม
ไม่ป่า
ปลาปลาปลาอยู่ในน้ำจ้ะหัวจะได้กินละปีนี้หัวจะสิหลายเพิ่นหัวจะสิมาขายหลาย
นี่นี่
อืมอืมอืม
กระปด
อืม กินมาลูก แซ่บบ่
บอ
แซ่บอยู่บ่ อืม แซ่บอยู่บ่จ้า แซ่บนี่นะ ไก่ หืม เอาชิมให้ยัง ลงไปมันตกเด้อ เอาชิมแล้ว จ๋า
ปักกัว
อืมบักเขือ
ฮามัง
อืม
ชีวะ เอาจ่า
<chuckles>
ไม่ชื่อแหละ
อืม อารันปัดด้วย
เอลลมบัด
จ้ะ โอ้แซ่บกระเดาแฮง ผมก็เลยอืม บ่งาม นั่งกิน เมื่อไหร่แม่งกินกะ คัดออก เมื่อไหร่แม่งบ่กินเอาไปขาย เมื่อวานขายได้สองร้อย สองร้อยบาท
ข้าวโพด
ป้าไปขายตลาดนั้น
ข้าวโพด
ข้าวโพดบ่มี ข้าวโพดอยู่เถียงนาไม่ได้เสีย <laughs> สวัสดีค่ะไปแล้ว อืม นางเอกคัก บ่กินหยังเลย กินแต่สะเดา อืม เอาไปทิ้งพุ่นไกลๆพุ่น มันปลิวใส่แม่ เอาไปแล้วแสพุ่นนะ เหลือต้นนึงเสียดาย
皮树的。
มัดหนึ่ง หัวสามกัน
ลุกขึ้นนะยืน
หืม
ยืน ยืน
ยืนให้ยังลูก หืม
ยืนแม่ ยืนแม่ยืน
หืม
ยืน
ป้าแม่ครับไปละ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฝากวาง ให้แม่บอกก่อน ไปแล้วจ้า มาพี่แม่ ไปแล้วจ้า
มา
ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า อย่าลืมกด
จากใครที่เลือกจอบอลจ้าจ้าจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย กดบ้างเลย